ได้เลยมาถ่ายไกลๆน้อง อุ๊ย <laughs> เลย กราบสวัสดีจ้าทุกๆท่านไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าพร้อมน้องเอลิน่า สวัสดีค่ะค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ วันนี้สาวแหล่ ดีใจดีใจจ้ะเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเจอ ยอดผู้ติดตามเนาะ50,000ท่านสาวแหล่ต้องก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ช่วยดันสาวแหล่ให้มาถึงจุดนี้ได้ ถ้าไม่มีกำลังใจไม่มีทุกๆท่านสาวแหล่คงมาถึงจุดนี้ไม่ได้ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะ สาวแหล่ก็จะ มาอัปเดตให้ ทุกๆท่านรับชมรับฟังนะคะว่า ในที่เรามียอดผู้ติดตาม 50,000 ซับนั้นเราจะได้รับเงินจาก YouTube เท่าไหร่เนาะเพราะว่าก็มีหลาย คนหลายท่านทักมาถามสาวแหล่มากมายว่า สาวแหล่ได้รับเงิน จาก YouTube เท่าไหร่ ในเดือนนี้สาวแหล่มีผู้ติดตาม 50,000 ซับเนาะ 50,000 คน สาวแหล่ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องรู้ว่า สาวแหล่ได้เท่าไหร่ <laughs> อย่าเฝ้าปิด นี่จ้าเดี๋ยวเรามา ชมกันเลยนะคะว่าสาวแหล่ได้เท่าไหร่เดี๋ยว แล้ววันนี้นะคะสาวแหล่จะอัปเดตแบบว่าเอาตัวเลขเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะว่า สาวแหล่ได้รับเท่าไหร่เดือนนี้เนาะ แล้วก็ที่นอร์เวย์เขาจะใช้เงินโครนนะคะ แล้วสาวแหล่จะอัปเดตเวลาเขาจ่ายอย่างเงี้ย Google AdSense เขาจ่ายมาอย่างเงี้ยเขาจ่ายเป็นเงินโครนแล้วสาวแหล่ก็ จะแปล จากเงินโครนนี้แปลเป็นเงินบาท ซึ่งจะเข้าไปในแอป Google นะคะเดือนนี้สาวแหล่ได้รับอยู่ 9,839 โครนจุด83โครนจ้ะสาวแหล่ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราแปลเป็นเงินบาทนะคะ มันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 36,932.58 จุด58 บาทจ้ะ นี่ก็คือยอด ที่ Google AdSense เขาได้หักค่าภาษีแล้วเนาะค่ะถ้าเกิดว่าเขาหักค่าภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอายอดเงินที่เหลือจาก รายได้ของเราน่ะเข้ามาใส่ใน Google AdSense ให้เราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สาวแหล่กล้าโชว์นี่ก็คือว่าสาวแหล่ได้แจ้งกับหน่วยงานตามที่ สาวแหล่ได้เว้า <laughs> ที่สาวแหล่ได้พูดในคลิปกันก่อนแล้วเนาะว่าสาวแหล่ได้แจ้งกับหน่วยงานและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือว่า เราได้แจ้งไปเพื่อขอเสียภาษีในนอร์เวย์แล้วค่ะแต่ การที่เราจะเสียภาษีนอร์เวย์นั้นเราต้องรอให้ถึงสิ้นปีก่อนเขาถึงจะแจ้งยอดมาให้เราว่ารายได้ทั้งหมดของเราในแต่ละปีได้เท่าไหร่เขาถึงจะเฉลี่ยมาให้เรา อีกทีนึงเนาะค่ะ <laughs> สาวแหล่เว้าไทยกับเว้าไทย ตกอีสาน <laughs> อย่างนี้แหละค่ะพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงแต่สาวแหล่ก็จะพยายามพูดเนาะ <laughs> แม่นว่าเอลีนา ขอบพระคุณมากๆค่ะสาวแหล่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่ช่วยดันสาวแหล่ มาจนถึงจุดนี้แล้วก็FC ฝากมาถามว่าสาวแหล่ถ้าเกิดว่าเราทำ YouTube ในเมืองนอก เวลาเราได้รับเงินอย่างเงี้ยมันจะเท่ากับเงินที่เมืองไทยไหม เพราะว่า เขาได้ยินข่าวว่าคนที่ทำ YouTube ในเมืองนอกเนี่ยจะได้เงินเยอะกว่าที่เมืองไทยเนาะค่ะ สาวแหล่อยากอธิบายว่า เราจะถ้าเกิดว่า ตีเป็นเงินที่เมืองนอกเนาะมันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นอัตราเงินบาทเงินบ้านเรามันก็จะได้เยอะจาก ค่าใช้จ่ายที่นี่แล้วก็ค่าครองชีพนะมันสูงเนาะอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงอย่างเช่นกับว่าค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ยบ้านเราอ่ะ มันก็เดือนละ 3,000 4,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่นี่นะมันก็จะตกอยู่ที่ 8,000โครนเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินบาทบ้านเราเนี่ยมันก็20,000 30,000นั่นแหละจ้ะ ซึ่งค่าครองชีพค่าอะไรต่างๆที่นี่มันก็แพง มันจะได้เยอะไอ้ตรงที่ว่าเราเปลี่ยนจากเงินโครนเป็นเงินบาทนะจ๊ะ <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้สาวแหล่มาเสมอ แล้วก็ขอฝากทุกๆท่าน อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สาวแหล่ด้วยนะคะ เพื่อสาวแหล่จะได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแรงเลี้ยงลูกต่อไปจ้ะและสาวแหล่ก็ขอสัญญาว่าสาวแหล่จะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้น แล้วก็จะ ค้นหาคอนเทนต์ที่ดีๆเนาะมาทำให้ FC รับชม FC จะได้ไม่เบื่อค่ะ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเอลิน่าบ๊ายบายยังคะลูก บาย